คุณ คุณเรืองทิพย์ รุ่งทิพย์ รุ่งทิพย์นักนักร้องบ่รุ่งทิพย์แหลมสิงห์ <laughs> ลุงก็มั่วไปงั้นนะครับขออภัยนะคิดว่าตรงนั้นนะรุ่งทิพย์เนาะ ลุง ขอวิธีรักษาไมเกรนหน่อยค่ะ ทรมานจังเลย ขอวิธีรักษา เอาละสิงานนี้ ต้องแปลภาษาให้มันให้ได้ก่อนนะต้องปรับภาษาครับท่าน ย้ำ คำว่ารักษาเนี่ยมันเก็บไว้ห่อไว้กอดไว้หนีบไว้รักษา โอเคไหมครับ เพราะฉะนั้น คำว่าไมเกรนแปลว่าปวดหัว ไมเกรนคือภาษาเขา ภาษาเราผ่านความรู้สึกก็คือมันปวด ปวดขมับ ข้างเดียว ปวดหัวข้างเดียว นะบางคนปวดมาเป็นสิบสิบปีนะครับ ปวดมาจนไม่อยากจะ